สวัสดีครับปู
สวัสดีครับ เออ
โอ้ย หกะเป็นคลิปแรกของปู หกะกลับมาตรงเทพผมนะ ธุระหลาย
เป็นไงเนาะบ่ฮอดอยู่อ๋อบ่มาบ่งวดนี่ว่าซั่น
ครับ มาพลาดบ่ได้ดิ สำหรับแนวทางของปู่ชายน้อยนะ
ก็ เรียกก็ได้มาแตะโดนแล้วละ
ได้มาตาโดนแล้ว
ได้แตะโดนแล้วแฮงบ่มาเด้
โดนขนาดใดนี่
พูดตั้งแต่ วันพระใหญ่พุ่น
วันพระใหญ่ โอ้ แปลวอยู่ใส่ปูเรียกว่านี่
ที่วันพระใหญ่เอาอยู่ดอนปักกล้วย
โอ้มีไปเอาดอนปลากล้วย
แมน
เอาใส่อีก
บ้านนี้ก็ไปเอาแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
แมน ไปเอามังเก้าหันละแม่น้ำปูแสนค่ำหันละ
น้ำปูแสนค่ำโอ้ครับ
แม่น้ำโขง ละมันก็ ไปเอาอยู่ วัดดอนปักกล้วยก่อนเนาะ
ครับดอนปลากล้วย
มันก่อนเมื่อวันศีลใหญ่มื้อนึง
เอาอยู่ดอนปลากล้วยนี่ก่อนวันศีลใหญ่ก่อนวันศีลใหญ่หนึ่งวัน
ที่วันที่5ละ
ครับ
วันที่ 5วันศีลใหญ่วันพระเนาะ
ครับผม ครับ
มื้อวันที่6ละก็ไปนั่งเอา ก็ได้มาเลข3ตัวเนาะ
ได้เลข3ตัว
ได้เลข3ตัว
ไปนั่งเอาอยู่วัดดอนปลากล้วยนี่ตรงใดปูตรง
อยู่สิมเลย
สิมไม้เนี่ยบ่
สิมไม่
โอ้
บ่แม่นอยู่แม่ตะเคียนนั่งเอาอยู่สิม
สิมเดี๋ยวเด้อบัดนี้ตรงใด ตรงสิมโอ้ตรงไอ้ใต้ต้นไอ้อิหยังเกาะ
มอง
ต้นอิหยังเกาะล่ะ
ต้นซ้ำสา
ต้นสำสา
ต้นซ้ำสา
ครับผม
ละ ไปนั่งเอาเพิ่นก็ให้เลข3ตัวเนาะ
เพิ่นมาบอกว่าปูหรือว่าเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขลอยมา
เป็นตัวเลขร้อยมา
แม่น ไปนั่งสมาธิเอามันเป็นตัวเลขลอยลงมาแต่ถึงฟ้าพุ่นน่ะลอยลงมา
โอ้ ลอยมาทีละตัวหรือว่าลอยเป็น3ตัวลอยมาเลย
ลอยเลี่ยนกันมาเลย3ตัว
โอ้เลี่ยงกันมา
เลี่ยงกันมา
โอ้
3ตัว
แดงจึ้งครึ่งบ่ล่ะปู
ตัวแดง แต่ว่าเลข2ตัวหันสีดำ
โอ้
มันเพราะว่าเลข2ตัวหางหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่ละ
ได้ตัวใดล่ะปูบัดนี้ที่ว่าไปนั่งเอาอยู่ดอนปลากล้วย
เลข 3ตัวเนาะก็ได้603
603
แมนอยู่ดอนปากกล้วย603
603นี่แดงจึ้งครึ่งมันว่าที่ร้อยมากนะ
แดงเก่งเครื่องลอยมา
โอ้
บ้านนี้ก็เลข2ตัวเนาะเพิ่นลอยมา57
ครับ 57
แมน ได้2หางอยู่ดอนปากกล้วย
โอ้57เลยติปู
57
บัดนี้ส่วนตัวปู่นี่ มักตัวใดหลายก็
มักเลข3ตัว
มักเลข3ตัวเพราะว่าแดงจึงครึ่ง
แม่น แม่นมันแดงเด้
โอ้
<laughs> มักเลข3ตัว
เอาบาดนี้
แต่ว่าเลข3ตัวก็ซับกันเอาเด้อ
ให้
คือทุกงวดหั่นล่ะ
ตัดเลนบ่ปู่
ตัดเลนเอา
เอาขั้นตัดเลนกับสิมีหยังกับสิมี
ก็จะมี60 63 30
โอ้สามหาง
สามหาง นี่ละ
เอา บอก FC น้ำตัดเลน
กันลงไว้ ตัดเลนเอา
ครับ
ก็ซื้อให้เป็นเลขงวดเนี่ย
ครับ
เลข3ตัวบัวก็คิดว่าสิมาละ ครับ57ที่ได้อยู่ดอนบักกวยเนาะ
ครับ
บานนี้เอาหันแล้วปูไป แม่น้ำโขงบานนี้
ครับ
ไปอยู่แม่น้ำโขงไปหาปู่แสนคำลายาปทุม
ครับ
ไป วันที่8บ่
ครับ
ที่8ที่9นี่ละ วันที่8นี่ละไป เอาแม่อยู่แม่น้ำโขงเนาะก็ไป ส่งเอา
ครับ
ไปส่งเอา ปู่เพิ่นโอ้สูนหลายงวดวังหัน ทิมกายเพิ่น งวดวังหันเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้เข้า
โอ้
เพราะว่าไปอยู่งวดที่แล้วมาเนาะ
ครับ
ไปหาปู่แสนคำอยู่ แต่ว่าบ่ได้ เอาเลขบ่สนใจเพิ่นหันนะ ก็เลยไปหาแม่ตะเคียน
โอ้
ตั้งใจไปหาแม่ตะเคียนบ่ตั้งใจไปหาเพิ่น
เพิ่นเลยบ่ให้
เพิ่นบ่ให้
โอ้
งวดที่แล้วเนาะ
เพิ่นศูนย์เลยบ่ปู่ตอนไปนั่ง
เพิ่นศูนย์โอ้ไปเลยเพิ่นศูนย์แห้ง
โอ
ศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่าสิบ่ให้เด้ตัวเลขน่ะ
้ เอา
<laughs> อ่อนย่อมเอา
โอ้
<laughs> อ่อนย่อมเอา
ตอนแรกว่าสิบ่ให้ติ
บ่ให้
โอ้
มันทิ่มกายกูว่าซั่น
โอ้
มาแล้วมันก็บ่มาอยู่น้ำกูบ่เอาน้ำกูว่าซั่น
โอ้ โอ้ปู่แสนคำก็ ตายเนาะโอ
มัน้ ก็เลยพากันไปอันหาแม่ตะเคียนเนาะเพิ่นว่าแม่ตะเคียนเพิ่นให้เถือกก็สิไปนะ
ครับ ครับผม
เพิ่นก็สูนหลายมันเพิ่นก็อ่อนย่อมเพิ่นก็ใจดีแล้วว่า
ครับปู่
เพิ่นก็ให้เอางวดที่แล้วสูบ่ได้ว่าซั่น
ครับ
กูสิให้งวดนี้เด้อว่าซั่น เพิ่นก็มาให้เลข3ตัวหางเดียว
ครับ ให้เลข3ตัวหางเดียว
แม่น
ให้ตัวใดปู่
แต่ว่า เพิ่นก็ให้ตัวนี้ละ630
เลขตรงกันนะ
เลขตรงกันแต่ว่ามันยังสับกัน3003
โอ้
นี่ล่ะ เพิ่นให้603อยู่ดอนปากกล้วยให้630
สลับตำแหน่ง
มันก็ตัวเดียวกันสลับกันซื่อๆแม่น
สลับตำแหน่งกันซื่อๆ อ๋อ
แต่ว่า6นี่ก็เบิ่งเด้อ6กับ9
ตีลังกาน้ำแน่
ตีลังกา
โอ้
6กับ 9อย่าเสียลืม
ครับผม ครับ
มันเป็นมาหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ
6กับ9
เอานี่เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้เองซี่ซะนะ นี่ นี่
<laughs> นี่ละบานนี้เลข2ตัวเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาให้
ครับ
70กับ38
70กับ38
แม่นย่าปทุมให้เลข2ตัว
โอ้
อันที่ปู่แสนคำให้เลข3ตัวหางเดียว
โอ้ครับ
ย่าปทุมเพิ่นให้70กับ 38สองหาง
ครับ
ที่57นี่แม่นอยู่ดอนปากกล้วย
ครับปู
เอาสองที่สองหมอง งวดนี้เอาสองหมองงวดที่แล้วมันหลายหมองนะหลายที่
โอ้ โอ้ <laughs> งวดเบิ่งหนึ่งหลายหมองโพด
<laughs> หลายที่
เทิงอิหยังเกาะหมองตั้งศาล
มัน แม่นมันสับสนกันเนี่ยบัดนี้เลขนะ
โอ้ครับ
บ่ มันคงบัดนี้
ครับ
งวดนี้แก้ตัวใหม่เด้องวดนี้
ครับผม
<laughs> งวดว่างหันมันหลุด หลุดทั้งเลขวิ่งเลขหยังเนาะ
เอ้าเว้าถึงเลขวิ่งปูวิ่งยังล่ะงวดนี้
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
0
บนล่าง
โอ้
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
มาแน่ๆ
มาแน่นอน หาตัวใส่ขันบ่มักซุ่มจับใส่เนี่ย ศูนย์นี่มา เด็กงวดนี่เพราะว่าปูเพิ่นศูนย์แห้งเด้
โอ้ตอนไปถึงนะบ่ปู
แม่น ปูเพิ่นศูนย์แห้ง วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ต้องมางวดนี้ มั่นใจคือจังงวดนั่นล่ะที่เด่นไปหนึ่งกับ ตัวใดที่งวดนั้นมั่นใจ
หนึ่งกับ อิหยังก็ล่ะ สี่บอกหรือหยังที่มาทั้งบนทั้งล่าง
แม่นมาทั้งบนทั้งล่าง
1กับ8
1กับ8งวดนั้น
นี่นะครับ FC ครับ
งวดนี้มั่นใจศูนย์ นี่ละก็ให้ซับกันเอาเลข3ตัว ได้หางเดียว
เบิ้งดีๆนะครับ FC ครับ
6 กับ 9
เลข 3 ตัวเนี่ย6กับ9นะครับผม6นี่เป็น9น้ำแน่ปูวานะ ตีลังกาน้ำแน่บุญนำโชคเลยเขียนไว้อย่างสี่นะครับ630พุ่ม
603ก็ได้
ก็เอาง่ายๆก็คือว่าพุ่มดอนปักกล้วยนี่ให้630แต่ปูแสนค่ำให้
603
603ก็คือมันสลับตำแหน่งกันซื่อครับ FC ครับ กับเลขหยังก็ปูเลข2ตัวที่ว่าอยู่ดอนปักกล้วย
57
57
แม่น
นี่57 ส่วนแปวอยู่แม่น้ำโขงก็คือของยาปทุม
แม่น
ให้38กับ70
แม่น
ผู้มักเมื่อยมักแลนก็คือวิ่งศูนย์เพราะว่า
แต่ว่าเลขอยู่นี่ปู่มักทุกตัวเด้
มักทุกตัว
มักทุกตัว
เอาบาทนี่
มักทุกตัว
แต่กับบ่หลายปู
เลข
เลขบ่หลาย
เลขสามหางสี่หาง บ่หลายดอก
มั่นใจบ่ปูงวดนี้มั่นใจบ่
มั่นใจเลขงวดนี้ 90% ล่ะ
บุ้ย
งวดนี้
อีก 10% เอาไปใส่ปู คือบ่เอามาให้ครบร้อยโลด
เอาไว้ถ้าทำใจซะ 10%
โอ้ แล้วหลังจากไปเอาเลขมาบัดนี้ปูฝันดีบ่
บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลย
บ่ฝัน
อ๋อ
บ่ฝันแม่นเลขเข้าก็บ่ฝัน บ่เข้าก็บ่ฝัน แต่ว่ากำลั
บ่แม่นเลขสิอยู่แล้วบ่
งงวดกับฝันอยู่คือจังงวดอัน411เนาะ
ครับ
งวดนั้นก็เข้าทั้ง3ตัว
ครับ
งวด411นั่น ฝันว่าได้ขี่รถนี่ละ
ครับ
คันขี่ทุกมื้อนี่ละ
มอไซค์คันนี่
แม่นเลขท้ายมัน411 ออกมา3ตัวเลย
อ๋อ หมายถึงงวด411เนาะปูงวดเก่า
<laughs> แม่นงวดนั้น นั่นแม่นฝัน
ครับ
มือเลขออก งวดนั้น นี่ละปู่ก็มีเท่านี้ละของฝาก
ครับปู
ก็ พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
เลข3ตัว ปู่คิดว่ามางวดนี้ต้องมา
ครับ
ถ้าบ่มา3ตัวก็สิมา2ตัว03
ครับ หรือถ้าจังใดขั้นใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาปู ฝันเกี่ยวข้องหรือยังบอกผมเด้อโทรบอกผมเด้อ
ถ้าฝัน แม่น ถ้าฝันนี่ก็สิโทรบอกอยู่ดอก
ครับ ชัดเจนนะปูเนาะ
นะ กับวิ่งศูนย์ผู้ใดก็
ครับ
มักตัวใดก็เอามาใส่ศูนย์
ครับ
เลขงวดนี้ศูนย์จังใดก็มาแน่นอน
อ๋อ
บนล่าง มักศูนย์ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็งามอยู่เลข
38
38ก็งาม
ครับ
57ก็งาม07ก็งามโอ้งามเบิดอยู่ดอก
<laughs>
<laughs> คิดว่าโอ้ เรียกบ่เข้านี่บ่มาหาบ่คิดว่าอยู่ <laughs> มันก็มีถูกมีผิดเนาะ
โอ้ยมากคือเก่าหั่นล่ะปู ครับ
ที่ให้มันเข้าทุกงวดก็บ่แม่น
สิได้กลับไปอีกอยู่ที่ปูหลังเลขออกผมนะ
ฮะ
สิได้ลงกรุงเทพอีกอยู่หลังเลขออก
มาไปกรุงเทพว่าน่ะ
ครับ งานหลายช่วงนี้ครับ อ้าวจังใดเดี๋ยวถ้ามีการเคลื่อนไหวจังใดใกล้มือใกล้เว้นเดี๋ยวบุญนำโชคมาตามมาอีกเทื่อนึงนะครับ FC ครับ
กำลังสิสร้างหอระฆังละ
ครับเอานี่
วันที่11นี่ก็โฮมละ
นี่
ที่เฮ็ดพระป่า
ครับ
มือ12กับมือถวาย
ครับ
พอได้เฮ็ดได้สร้างพอหาเงินเติมกันอีก
ครับ
บ่แล้วก็เบิ่งปัจจัยของเฮา
ครับปู่
ได้เท่าใดก็สิสร้างเท่านั้นล่ะ
ครับ
ปู่ก็พิมพ์ซองออกแจกอยู่ดอก
ครับ
พอได้ซอยกัน
วันใดก็ปู่วันใดก็
เมื่อวันที่11
11เดือน
เดือนเมษา
เดือนเมษายนนะครับ
นี่ละสงกรานต์นี่ละใส่สงกรานต์
ครับ
นี่ละตัวเลขกับตัวนี้ละ
ครับ
เหมือนงวดนี้บ่หลายหางดอก
ครับผม
สุงวดมันเลข3ตัว2หางเนาะ
ครับ
2หาง3หางงวดนี้หางเดียว มันเพราะว่ามันเอา2หม่องมันเลขก็มาเข้ากันอยู่ดอก
ครับ
นี่ละเลขก็มีเท่านี้ละ
ครับ